เกมนี้เหมาะสำหรับบุคคลอายุ 20 ปีขึ้นไปผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
กลับสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นเบ็ดบาทอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับเกม werewolf's Hunt นะฮะ เราจะไปแบบเนิบๆกันก่อน ไปแบบชิวๆกันไปก่อน เกมนี้ก็เป็นเกมที่แฟนเพจแนะนำมาเหมือนกันนะครับ scatter ลง3ตัวก็โอเคแหละ อ้าว อย่าบอกว่าเปิดมาก็ลงเลยนะ จริงหรือเปล่า จริงด้วย มาแล้วนะจ๊ะลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จริงปะเนี่ย มันเป็นจังหวะแหละ บางทีมันก็ไม้เดียวอ่ะ ไม้เดียวก็ได้เลย อันนี้ก็เป็นจังหวะของ เราแหละ <laughs> การที่จะเล่นอะไรแบบนี้มันเป็นจังหวะใครจังหวะมันนะ บอกว่าโชคก็ได้ คือ free spin ของ เกมนี้นะครับ เวลาที่เข้าอ่ะ มันจะไปคูณกับยอดที่เราเล่นนะฮะ ยอดที่เรากดเข้าฟรีครั้งแรก ถ้าเล่น bet ถ้าเล่นไม้เยอะ มันก็จะคูณเยอะเหมือนกัน ถ้ามันเล่นไม้น้อยอย่างไม้ละ1เนี้ย มันก็จะคูณ1เอาคูณทั้งหมดมารวมกันแล้วก็คูณกับ1นะครับ สำหรับเกม werewolf's Hunt อุ้ยดวงจันทร์สีแดง เขาบอกว่าตัวนี้แพงสุดนะ สีแดงอ่ะ มันจะ รวมคูณเข้าไปในคูณแล้วก็ในคูณอีกหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด อย่าลืมนะ อย่าลืมแบบใครที่ มีเกมอะไรแนะนำสามารถแนะนำมาได้ใน ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากให้เราเล่นเกมไหน อยากดูเกมไหน อยากดู free spin เกมไหน เราจะพยายามสรรหามาให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอเค ถ้ามันรวมที เยอะอยู่ เยอะ เยอะมาก อุ้ย คูณ100เปล่า คูณ91 910ก็ไม้10อ่ะ เราเล่นไม้10เหมือนเดิมแหละ เคมา เอมาหรือเปล่า ไม่มาด้วย คูณ8สวย ฉ่ำเลย 112 เดี๋ยวสักพักเราจะ เปิดเทอร์โบแล้ว หรือเปิดไปแล้วเนี่ย เปิดแล้วดีกว่า ก็ยังรู้สึกมันช้าอยู่ดีเนาะเกมเนี้ย ผมจะเปิดเทอร์โบแบบลากไปยาวๆเลย เพราะกว่ามันจะเข้าฟรีหรือเห็นฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันช้าจริง เดี๋ยวขอ วันนี้ขอแบบเป้าหมายฟรีสัก2ดอก 2ดอก 3ดอกนี่แหละ เราก็จะพอละ มาไหมครับมาไหมครับ ไม่รู้ว่านายพรานหรือ หมาป่าเรานะที่ราคาแพง K แต่ส่วนใหญ่มันเข้า K เข้า A แหละ เข้า Q อะไรพวกนี้ รองเท้าอุ้ย ตกใจ เกมนี้จะมีคูณข้างนอกด้วยนะฮะ คูณข้างนอก ไม่โหดกว่าคูณข้างใน รองเท้าสวย คือส่วนน้อยแทบจะนับเกมได้เลยนะเกมที่มีการคูณอยู่ข้างนอกเพราะส่วนใหญ่มันจะไปคูณข้างใน free spin มากกว่า แว่นตา สวย8ไม่สวยเท่าไหร่อะรองเท้ามาไหม รองเท้าหน้าห้อง เคหน่อย โหยเคห่วย อย่าผวนนะฮะอย่าผวนอย่าผวนคำเยอะนะครับ ผมก็พูดนะเพื่อความบันเทิงไปแหละ เอมาไหมคูณ10สวย90ฉ่ำ แต่หมุน9ทีมันก็หมดแล้วนะ มา เอ้ยรองเท้า ใครอยากให้ทำเกมไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ด้วย คูณ ไม่ลงอ่ะ เอ สวยคิว อีคิวห่วยคูณ2 18คูณเยอะแต่ไม่ลงอ่ะเอ คูณ2 2คูณ2ก็2จริงแหละ เอ้ยดอกนี้ดอกที่2เลย เป้าหมายเราวันนี้คือฟรี3ดอก free spin นะ อยากรู้ว่าดอกนี้จะให้เท่าไหร่ ขอดวงจันทร์สีแดงก่อนเลย อุ้ย ไม่มาเลยอยากรู้ว่าดวงจันทร์สีทองเนี่ยมันคืออะไรเหมือนกันนะสีเหลือง สีเหลืองสีทองอะ สีแดงสีฟ้าสีเหลืองอะมี3ดวงเลย ดวงจันทร์สีแดงมาหน่อย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินช่วยอะไรเนี่ย สีน้ำเงินช่วยอะไรเนี่ย อ๋อคูณเข้าเพิ่ม คูณ20เท่าไหร่200ก็ได้อยู่ได้อีก20ไม้ ลากเลยลากเลย สับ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  เอาจริงนะ free spin ได้น้อยมากอะ อยากได้แบบ คูณข้างนอกคูณ20 30อะ เจ โอ้โหไม่ลงอะ มันจะสั่นอะไรเนี่ย เปิดระบบสั่นเหรอ เฮ้ยอย่าว่าวดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยหมดนะเว้ย อุ้ยมาอยู่ตกใจ โอ้โห สี่โอ้สี่ดอกว่าวสี่เลยเหรอ วายโอเค ตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง เร็ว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 เลยตัวหนึ่งเออนั่นแหละ แหมว่าวแบบนี้ต้องเข้าฟรีแล้วแหละ ช้ำคูณ คูณสิครับคูณคูณไม่คูณเลย น่าจะเป็นแบบ step มันอะนะถ้าว่าวเยอะๆอาจจะเข้าฟรีอะเกมนี้ดูจากทรงแล้ว มาเร็วมาเร็วเอาทุนมาคืนก่อนเมื่อกี้ว่าวยาวเกินไป อาจจะว่าวยาวไม่ได้นะเพื่อน มาดวงจันทร์มาสักดวงก่อน ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์จ๋า ดวงจันทร์จ๋า มาหาพี่หน่อย อย่าบอกไม่มีเลยนะไม่มีนี่ต้องเข้ามืออย่างเงี้ย มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว มาสักดวงก็ยังดี อุ้ยมันจะคูณน้อยไปปะเนี่ย มาสักดวงหนึ่งเร็ว เออ มามามาเออดวงจันทร์สี เหลืองสีเหลืองสีทองอะสีเหลือง คูณสองคูณสองนี่คืออะไร หน้าที่ของมันคืออะไรเฮ้ยสีแดงมาด้วย อ๋อ double คูณ อุ้ยสวย เดี๋ยวสีแดงจะต้องมารวบรวมคูณให้เราอีก เออแบบนี้สิครับมา คูณ56เออ เท่าที่เสียไปเลย เท่าตัวอีกแล้ว คิว เออคูณมาหน่อย คูณ2ไม่เอาคูณ10มา คูณ2ยิงด้วย คูณเยอะๆให้ผมหน่อย มา โอ้เน็ตก็ไม่ค่อยจะดีด้วย คูณ14 15 16นี่แหละเขาเรียกว่ากำไร เพิ่งจะเจอกำไรตัวเองก็ตอนเนี้ย คูณ8แว่นตาโอ้ไม่ลง มาหน่อย มาอีกหน่อย ตอนนี้เราเข้าฟรีกี่รอบแล้วเนี่ย2หรือ3จำไม่ได้แล้วเนี่ย น่าจะ3แล้วแหละเฮ้ย จริงเปล่า ถ้าเข้า4นี่คือแบบฉ่ำๆเลยนะ4 4 4ไม่ลงว่ะคูณ10 15อย่าลืมด้วยนะอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้เราน่าจะบรรลุเป้าหมายแหละ free spin 3ดอก จริงๆอยากแบบถ้ามีอีกก็เอาอีกนะก็ถือว่าเป็นกำไร นิดๆหน่อยๆก็เอาแล้ว อย่าโลภอย่าโลภ ถ้าโลภเดี๋ยวหมด รองเท้าหน้าห้อง แถวแรกอะรองเท้าโอ้ยวาย หูหน้า56 60นี่หว่าคิดเลขผิดเหรอ <laughs> อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เราบรรลุเป้าหมายแล้วนะวันนี้ใครที่อยากเห็นคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนแล้ว กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ